ตำแหน่งที่ฉันต้องทำตำแหน่งที่สูงกว่าไม่ใช่อ่ะ
ว้าวนะ อ้าว เอาหนอมหนอมหนอมทำปากด้วยหนอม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 
เล่นนะครับ
เล่นเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาที่ เอ็ม เค นะคะ วิธีการสั่งของเรานะคะก็ไม่ยากเลยเพียงเลือกเมนู
เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัย
กินเนื้ออะไรก็ได้หมดเนาะ
โอ้ผมไม่ใช่มุสลิม
เอาแบบชุดชุด เป็นชุดเลยก็ได้นะ
เออฟ้า
ที่ชุดสำเร็จอะเป็นชุดอะ
เมื่อกี้มันมีสี่ร้อยกว่า
มีชุดผักอะไรด้วยไง
ชุดสำเร็จ
ดูโปรโมชั่นดิ เมื่อกี้สั่งแยกไปด้วยเหมือนกัน
นั่นน่ะเป็นชุดเห็นป่ะ
อืม
หกร้อยนะ
หกร้อยชุดใหญ่ไปเลยจะ
เออ
เออ
ได้ไม่ต้องหยิบย่อย
ใช่
แล้วก็
เราเพิ่มเราจะเพิ่มทีหลังเลยอันนี้มาก่อนแล้วก็เราจะเพิ่ม
สั่ง ใช่ ดูเพิ่มด้วย
ก็เปิดดู
เครื่องดื่มเอาอะไรจ๊ะ
มีชาเขียวด้วยไงไข่มุกเฮ้ยของโปรดเธอ
เออ ติ่มซำเป็ดย่าง กินไหมเขาบอกอร่อยเหรอ
ของขึ้นชื่อเลยนะ
เป็ดอะนะ
ใช่
แต่ไม่ไม่หมายปากท้อง
มันแพงไหมล่ะ
เล็กร้อยเจ็ดแปด
เอาเลยนั่นแหละ
เอาเล็กนั่นแหละเอาแค่ชิมก็พอ
เอาเต็มเลย
เออเพราะว่า
มือเนี่ยไปเลยค่ะจัดเต็ม
อืม
ไม่เพราะ
ฉลอง
ใช่จะลองงานใหม่
ว่าไอ้
เออฉลองงานใหม่
เธอเอามาแล้วกินไม่หมดเลยกินนิดนึง
หลังจากที่เราไปสมัครงานนะคะแล้วก็ได้งานเรียบร้อยเรามากิน
อิ่มอิ่ม
MK
ฉลองต้อนรับ
น้ำชาไข่มุก
ชานมไข่มุกชาไทยไข่มุกอ๋อ
ใช่นม เอาชาไทยชานมก็ได้มากินด้วยกันไง พ่อกับแม่เอาอะไรเหมือนกันไหม
ชามะนาวแดงน้ำแดงอะไรโซดา มันไม่มีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าก็
อ๋อ
น้ำเปล่ากินฟรี
อ่ะจบพักก่อน
โอเค
เดือดแล้ว
เดือดพอดี ซีนไว้อย่างดี
เดี๋ยวเราเป็ดจะทานเป็ด
เฮ้ยยังไม่ถ่ายถ่ายเสียถ่ายเดียว
เอ๊
ดีค่ะดีค่ะยกให้นะคะ
นี่อ่ะ
นี่ ฉลองได้งานแล้วกันนะคะ
จะลองได้งาน
เอาใส่หมดเลยไหมผักอะหรือว่าทยอยใส่
แต่ที่เรา ก็ใส่
ก็ใส่ไปเลย
ใส่ ใส่ไปเลยผัก นั่นน่ะกรุบๆเลยชอบ
อันนี้คนอยากกิน หนูอยากกินอยากกิน
ไม่ใช่ลูกนะพ่อ
ไม่ใช่ลูก
ต้องคิดเมนู
ลูกไม่เคยกิน
ไม่ใช่คนเป็นลูกนะคะแต่หนูไม่เคยกิน
ลูกเลยกินเลยพากิน
ว้าว
เป็ดก็ขึ้นชื่อ
เอามันละมุนหน้าตาน่ากินมากเลยควันขโมงโขงเขง ว้าว ป้า
อ่ะ
อ้ำ อ้า
อ่าอ่ารอ
เฮ้ย
มันเหนียวสูงกว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะ
ว้าวนะ อ้าว เอาหนอมหนอมหนอมทำปากด้วยหนอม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 
เล่นแล้วครับ
เล่นเลย
อ๋อ
หนูหายไหมหายไปกับปากกินจนท้องแตก
แซ่บแหละ